สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Neko.Mamaew Tattoo Channel อีกครั้งหนึ่งนะคะมาเจอหน้ากันอีกครั้งหนึ่งแล้วในช่วงแกะกล่องจากจีนอันนี้คือคิดเองสดๆร้อนๆเลยเมื่อกี้นี้นะ คราวนี้เพื่อนๆทุกคนถ้าใครติดตามมาอยู่ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook หรือว่าเป็นเพจของมานะคะทุกคนก็จะเห็นว่ามาจะโพสต์ว่า เออได้สั่งของมาแล้วอันนี้มันได้ช้าจังเลยมันไม่มาส่งตามกำหนดเวลาที่มันได้กำหนดการเอาไว้ซึ่งขอไม่เอ่ยนามนะอะไรอย่างนี้นะ คราวนี้มันมันต้องส่งมาวันที่ยี่สิบเอ็ดใช่ป่ะ คราวนี้เว้ยแม่ง late late มาจนถึงวันเนี้ยวันที่ยี่สิบสามหรือมันอาจจะเป็นเพราะ ขนส่งหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เพราะว่ามันต้องนำเข้ามาระบบการจัดการมันอาจจะช้าลงเพราะว่าด้วยเรื่องสถานการณ์ในตอนนี้เรื่องโรคระบาดอะไรตอนนี้ด้วยก็เออพยายามใจเย็นที่สุดแล้วก็เข้าใจเขาอะนะประเด็นคือ มึง ซองมันเยินมาไม่เท่าไหร่เว้ยซองมันเยินมาไม่เท่าไหร่เว้ยแต่คือแบบ แม่งเป็นรูอ่ะมึงเฮ้ยรูเบ้อเร่อเลยอ่ะ ตอนรับของมาไอ้เหี้ยกูเห็นแล้วกูแบบใจแป้วเลยอ่ะของกูจะหายปะวะของมันจะครบไหมเดี๋ยวเรามาเช็คกันดูเลยนะ มาแกะ มาแกะดูกัน อืม อันนี้เป็นผงกากเพชรที่สั่งมากระปุกอันเล็กๆอ่ะ เนี่ย เห็นกันไหม นิดหนึ่งนะ อันนี้เป็นเพชรเอ้ยเพชรโอเคเพชรโอเคอยู่เพชรโอเคเพชรโอเคเลย เอ๊ะเพชรเห็นไหมปะ เอ๊ะสองอย่างแล้วนะสองอย่างแล้วนะ อันนี้ก็เป็นเพชรอีกอันหนึ่งมาสั่งมาสองชุดมาสั่งมาสองชุดนะ โอเคก็ได้อยู่ไม่ได้เสียหายอะไร ส่วนนี้ก็เป็นกากเพชร แบบเป็นกระปุกหกกระปุก นี่นะ เห็นไหม เป็นแบบกระปุกน่ารักดีน่ารักดีอันนี้ได้อยู่ได้อยู่ มาสั่งมาสองชุดโอเคเลย อันนี้ กากเพชรแบบเป็นเม็ดเล็กๆอืมได้ได้ได้ มึงไอ้ ของหายอันหนึ่ง มึงดินสอขี้ผึ้งกูหายอันหนึ่ง โอ้ย กูหงุดหงิดมากกู กูโคตรหงุดหงิดอะบอกเลยว่าหงุดหงิดจริงนะเนี่ย อ่ะคือคร่าวๆก็ประมาณนี้แหละประมาณนี้แหละอย่างที่เห็นเลยก็คือ มีตัวสติ๊กเกอร์ตัวแบบเนี้ย สองนะ กากเพชรแบบนี้อีกสอง ไอตัวกากเพชรสีไม่เล็กๆหนึ่ง กากเพชรตลับแบบนี้ สอง คลิปนี้ยังไงถ้าใครชอบหรือว่าใครแบบอยากมีคำแนะนำหรือว่าติชมอะไรอย่างนี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกมานะคะมาจะได้เอาไปปรับปรุงตัวแล้วก็แก้ไขแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้มาด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้มาทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะตอนนี้ต้องการกำลังใจมากเลยอ่ะของมันได้ไม่ครบอ่ะ โอเคค่ะทุกคนยังไงก็ขอขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามชมกันมาจนถึงตอนนี้นะโอเคค่ะบ๊ายบายค่ะขอบคุณค่ะ บาย